ค่ะสวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะ วันนี้มารีวิวของกินดีกว่า ที่แม่นิ่มจะกินเช้านี้ มีขนมครก ทำไมเยอะจังใช่ไหมกินไม่หมดหรอกเนาะ นี่ขนมครกถาดละ เนี่ย ยี่สิบบาท เดี๋ยวกินให้ดูก่อนเนาะว่าอร่อยปะ อืม ใช้ได้อยู่ แม่ค้าเพิ่งมาเปิด กิจการ เป็นหน้าโบราณ ก็ใช้ได้ เหมือนทำกินเองที่บ้าน ประมาณนั้น ต่อไป คือ เปียกปูน เขาเรียกเปียกปูนเนาะ เนี่ย กะทิสด ข้างล่างเป็นใบเตย ข้างหน้าเป็น มะพร้าว เนี่ย กลิ้งไปกลิ้งมาได้ เนี่ย เหมือนลาวา อืม เนี่ยเคลื่อนตัวได้ เดี๋ยว ลองกินให้ดูเนาะ ว่าอร่อยปะ อืม อืม อร่อย อืม ผู้สูงอายุ ที่ไม่มีฟันก็กินได้ อืม แล้วข้างหน้าก็จะมีงา อืม เข้าใจทำมาเนาะ กระปุกก็สิบบาท ที่นี่ตลาดสดท่าเสด็จ แล้วก็มี นี่อีกอย่างคือ <coughs> หอมเจียว ตาล ลูกตาล ลอยแก้ว อืม ให้เห็นกันเลยอะ พอดีเขาปิด ปิดไว้อะ อืม ลูกตาลลอยแก้ว โอ้ อยากกินให้ดูเหมือนกัน แต่ไม่ได้เอาช้อนมา ปิดไว้สองข้าง ดูเจ้า เจ้าล่ำซำ มันหาทางไป ชั้น กินอิ่มแล้วล่ะอันนี้ ตัววุ่นวายเลย นี่ หอม หอมลูกตาล เนาะ ก้มลงนิดนึงก็จะเห็นนะ น่ากินนะ น่ากินอยู่ เออ น่ากินอยู่ อืม คือไม่ได้เอาช้อนมา มี แมลงลงเป็นตวง อืม แล้วก็มี ปลาท่องโกเจ้าเก่า อืม แล้วซึ่งแม่ค้า ให้มาก็มี อืม ข้าวโพดต้ม ดูเนื้อใน ข้าวโพดข้าวเหนียว ให้มา นี่คืออะไรแก้วมังกร โลละหกสิบบาท สองลูกประมาณเท่านี้ เจ็ดสิบสองบาท อืม หมดละ ก็มีแกง แกงถุงละสามสิบบาท อืม แกงพะแนงใส่มะเขือพวง น่ากิน อืม เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ รีวิวของกินสำหรับเช้านี้ เดี๋ยวค่อยมากินให้ดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม กันมาตลอด ตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงตอนนี้ แล้วก็จะติดตามกันต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ